สวัสดีครับผมครูถวันสมธรรมข้าราชการบำนาญ อดีตครูโรงเรียนบ้านทุ่งพาย วันนี้ก็ได้มาที่สร้างเมนที่ป่าช้า ที่สาธารณะบ้านทุ่งพายนะครับ ที่มาของการสร้างเมนนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ฟืนในป่าก็เริ่มจะหมดนะครับสภาวะปัจจุบันโดยเฉพาะหน้าฝนนะครับจะมีความเดือดร้อนในการทำพิธีฌาปนกิจศพท่านพระครูก็เลยมีดำริที่จะสร้างเมนนะครับ
บ้านทุ่งพายหรือว่าวัดทุ่งพายนี้เป็นวัดที่มีสถานที่คับแคบ เพราะวัดก็ไม่กว้างใหญ่ ประมาณหกไร่ การก่อสร้างหรือว่าการจะสร้างเมรุขึ้นในวัดภายในวัดนั้น มันก็รู้สึกว่า มัน ทำให้สถานที่ไม่เพียงพอ ฉะนั้น ในการสร้างเมรุครั้งนี้ อาตมาภาพเลย เอามาสร้างอยู่ที่ป่าช้า เพราะว่าเป็นสถานที่กว้าง มีสถานที่จอดรถ มีสถานที่ญาติโยมจะได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลนั้น สะดวกสบาย ฉะนั้นเลยคิดมาสร้างที่ป่าช้า
ก็เลยว่า เห็นสมควรว่าให้ไป เฮ็ดเมรุที่ปราสาทแล้วก็เห็นสมควรแล้วก็เลย พากันเอาออกไปเฮ็ดที่ปราสาทเพราะว่าวัดนี่มันแคบแห้ง ผมก็ไปกับผู้ใหญ่ผู้หนึ่งไปดูแลอยู่นี่ แล้วก็กับหมู่บ้าน มันนุ่งไผ่นี่ก็ถือว่าสามัคคีพี่น้องก็ให้ความร่วมมือพอสมควร
บ้านทุ่งพายหมู่ที่สาม ตำบลหนองช้างอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสามหลังคาแต่ทางวัดนะครับเป็นสถานที่คับแคบจึงได้ไปทำก่อสร้างเมรุที่ป่าช้าสาธารณประโยชน์นะครับของหมู่บ้านซึ่งขณะนี้กำลังได้ดำเนินการก่อสร้างไปนะครับก็เสร็จ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
การทำบุญนี่เป็นการที่เดินก็ขอให้มีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจง ประสบแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยคุณธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพร จุดประสงค์ของเพิ่น จุดประสงค์ของเพิ่นก็คือสื่อ เสวตฉัตรใส่ยอดอุโบสถยอด นี่